สวัสดีค่ะ กรีกเมรพลมโนถาวรนะคะ อายุ สิบเก้า ปี เรียนอยู่คณะนิเทศศาสตร์ สาขาวารสารศาสตร์ คอนเวอร์เจนต์และสื่อดิจิทัลสร้างสรรค์ค่ะ คุณแม่มองอุตสาทำไมล่ะคะ เรียกให้อุตสาป้อนข้าวคุณแม่เหรอคะ คุณแม่ก็มีมือมีตีนเอาไว้คาบเลียกินเองสิคะ คนวรรณะสูงส่งอย่างคุณแม่เนี่ย ก็กินได้ เลียได้ไม่ใช่เหรอคะ อ๋อ หรือว่าตอนนี้คุณแม่เป็นแค่อีแก่พิการที่นอนอยู่บนเตียงล่ะคะ แต่คุณแม่ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าคืนนี้เนี่ย เราต้องคุยเรื่องมรดกกันอีกเยอะเลย แต่คุณแม่ถ้าคุณแม่กินแล้วเนี่ย ถ้าคุณแม่จะเกิดจะขี้ขึ้นมา ก็เช็ดด้วยนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะอุจจาตา <laughs> อุ้ยกี่โมงแล้วเนี่ย ตายละตายละ
ตัวเอง
เออ
รีบหน่อยสิ
เอออย่ามาเร่งแป๊บแป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่งเนาะที่รักเนาะแป๊บหนึ่งยังไม่สวยค่ะแป๊บหนึ่ง
ตัวเองบอกว่าแป๊บนึงตั้งนานแล้วนะ
นี่ผู้หญิงเขาแต่งหน้าอย่ามาเร่งค่ะ เข้าใจไหม
นี่มันสิบโมงแล้วนะ
ต่อให้มันจะจะหนึ่งทุ่มคุณก็ต้องรอดิฉันค่ะ เธอหน้าฉันเนี่ยมันต้องสวยตลอดเวเข้าใจไหม
นี่คุณ
อะไรอีก อะไร
ผมนัดเขาไว้ตอนเที่ยงนะ
ก็ไปเองค่ะ ไปก่อนค่ะ
ไม่ได้
ไม่สวยออกจากบ้านไม่ได้เข้าใจไหม
ไม่
ยังไม่เสร็จ ตายังไม่มองเลยเนอะ เร่งอยู่รำคาญ
ผมให้เวลาคุณอีกสิบนาที ถ้าคุณยังไม่เสร็จเราเจอดีแน่
ทำอะไรอะเจอดีอะเฮ้ย คิดดีไม่ได้เลย แต่งไปก่อนเธอคือ ดูสิรองพื้นยังไม่ได้เลยเร่งอยู่นั่นนะ เร่งอยู่นั่นเบื่อมาก
ผมนับหนึ่งถึงสิบคุณต้องเสร็จ ถ้าไม่เสร็จเจอดีแน่
รำคาญมีผัวอย่างเงี้ยรำคาญมาก
สิบ
อืมนับนับไปเลยนับไปเลย
เก้า แปด
คิดว่ากลัวเหรอ
เจ็ด หก
อืม
ห้า สี่ สาม
เออเริ่มเป๊ะละ
สอง หนึ่ง
สวยอ่ะอุ้ย
อี
คุณเอาเท้าถีบหน้าฉันเหรอ
ใช่
อ้าว คุณ ถ้าลองพื้นที่ฉันทำมาล่ะ
มึงไม่ต้องแต่งแล้วอี
เดี๋ยวฟังก่อนไม่ได้โกรธที่ถีบนะไม่ได้โกรธไม่ได้เจ็บนะ รองพื้นมันหลุดอะเดี๋ยวก่อนคุณเท้าคุณอะ รองพื้นฉันติดเต็มเลยอะ
โอ๊
เดี๋ยวก่อนหยุด
ย กูไม่ไปแล้วกับมึงอ่ะ
ฟังอย่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งเร่ง ขอแต่งหน้าใหม่ก่อนเพราะว่ารองพื้นมันหลุดไปแล้วนิดนึงอะเดี๋ยวรอก่อนนะถ้าเกิดสมมติว่ารีบก็ไปก่อนเลยเดี๋ยวซ่อมรองพื้นตรงนี้แป๊บนึงนะคะที่รักนะ
หยุดกูไม่ไปแล้ว
ป้าชิวบ๊ายบายป้าบ๊ายบายฮาแบบกุ๊กกุ๊กกุ๊กโอเอขอแต่งหน้าก่อนเพราะว่ายังไม่สวย ที่รักค่ะ ที่รัก ที่รักตบ
มึงไม่ต้องไปแล้ว มึงเข้าบ้านนี่แหละ อีแขก
ที่รัก ที่รักค่ะ
ชื่อจริงสิอีแขก
อ๋อเสร็จแล้วที่รักเสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวไปแล้วค่ะ